สวัสดีค่ะ เมืองเชียงใหม่ ที่แรกวันนี้ที่แนนจะพาประเดิมก็ตลาดประตูเชียงใหม่นะคะ
คือ
ตลาดนี้ดูท่าทางจะเปิดทั้งวันเลยค่ะทุกคน
อารมณ์
ก็เหมือนตลาดสดทั่วไปบรรยากาศเวลาเช้าๆนะคะ
ค่ะ
จะมีร้านขายอาหารร้านค้าที่แบบนั่งทานด้วยก็มีค่ะว่าจะเป็นของฝากจากที่นี่ก็เยอะมากเลยค่ะ
หรือ
ไส้อั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่มท่องเที่ยวต่างชาติแนนก็เห็นเยอะเหมือนกันค่ะ
นั่ง
ที่เดินมาเป็นกรุ๊ปกัน แล้วก็มีไกด์คอยบรรยายในตลาดค่ะ ส่วนชาวไทยชาวเอเชียเราก็ออกมาหาอาหารเช้าค่ะทุกคนเป็นตลาดที่ตอบโจทย์มากเลย นี่เป็นเมี่ยงนะคะ
นี่
ทุกคนเขาเอาไว้กินหรือว่าไว้เคี้ยวก็ไม่รู้บอกว่าเขาจะออกฤทธิ์เหมือนกาแฟค่ะแต่ว่าจะเข้มข้นกว่ากาแฟค่ะอากาศที่นี่กำลังดีค่ะ
แม่ค้า แต่ ค่ะ
ทุกคนไม่ใช่ว่าหนาวหนาวนะ ใส่ขาสั้นก็ได้ค่ะกำลังเย็นสบายวันนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเยอะแล้วค่ะ
วัน
แต่แนนคาดการณ์นะคะว่าพรุ่งนี้หรือว่าหลังพรุ่งนี้จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ช่วงปีใหม่รอติดตามเที่ยวด้วยกันนะคะ
ใหม่
สวัสดีค่ะ